คือจริงๆเราก็ค่อนข้างที่ไปทำบุญหรือว่าใช้ชีวิตค่อนข้างเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
อ่า
เราเจอกันบ่อยในเรื่องของการทำบุญหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่ที่พี่หนิงพาไปอะไรเงี้ยก็จะได้เจอกันอยู่แล้วนอกจากการทำงาน
ค่ะวันเกิดแต่ได้อะไรคะ
ได้กำไรค่ะ
ใส่มาไหมคะ
กำไรอยู่นู่นอยู่ในกระเป๋า
แต่ใส่มา
เอามาอยู่ในกระเป๋า
อ่า
ค่ะทำไมเสียเข้มใจปั้มขนาดนี้คะ
อยากให้ครับก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าคือจริงๆความ การที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็มาจากหลายด้านมากๆนอกจาก สถานีนอกจากค่ายละครนอกจากผู้กำกับแล้วก็นอกจากนักแสดงอื่นๆแล้วก็ยังมีมุก ที่เราค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็คนรู้จักเราได้เร็วกว่า
อืม
อีกหนึ่งความสำเร็จก็มาจากมุกก็เลยอยากจะหาของขวัญ ให้เขาอะไรเงี้ย
เลือก
ก็คิดไม่ออกเหมือนกันคิดอยู่นานมากๆกว่าจะได้ก็พยายามถามจะเป็นรองเท้าดีไหมเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นสร้อยข้อมืออะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ที่ก็ลองถามผู้จัดการเขาก็เลย เลือกเป็นสร้อยข้อมือ
อ่า
อ่า
เขาสรุปให้เลือก
เขาก็ส่งมาให้เลือก
อืม
ประมาณ6อันเข้มเลือกอันนี้ให้
ก็สุดท้ายแบบ final ก็คือเราเป็นคนเลือกเส้นนี้
ใช่ครับ
มุก
เลือกเอง
ถูกใจยังไงคะมันถึงมันก็เป็นเส้นนี้
ผมรู้สึกว่าเหมาะสมกับเขา เหมาะสมกับเขามากก็เลยเอาอันนี้ให้
แต่มุกกรีดเลยอ่ะคือกรีดตกใจหรือว่ากรีดมันอุ้ยมันแพงหรืออะไร
ไม่กรีดตกใจที่คือปกติเข้มเขาเป็นคนที่เขาไม่ค่อยเลือกอะไรแบบนี้ค่ะพอเห็นแค่รู้สึกว่าเขาเลือกเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปกติเข้มจะแบบ ห้าวๆแบบไม่ค่อยมุ้งมิ้งเท่าไหร่ค่ะก็เลยแบบแปลกใจ
อ่า
เป็นเส้นที่เราเล็งไว้ด้วยหรือเปล่าคะสนใจ
ก็มันก็น่ารักค่ะน่ารักในแบบที่ใส่ได้ทุกงาน ค่ะจริงๆก็ชอบคือใครใครให้เราก็ชอบ
อืม
มันเป็นกำไรแทนใจเลยหรือเปล่าคะ
เอออ่าเออ
เป็นของขวัญเนี่ยครับเป็นของขวัญให้ในวันสำคัญของเขาในการเจริญเติบโตของเขาในทุกๆปีอะไรเงี้ยก็คงเป็นของขวัญ
กดดัน
รู้สึกไงบ้างคะที่เขาใส่ใจเราแบบพิเศษมากๆเลย
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็โตมาด้วยกันเล่นละครด้วยกัน ก็วันหนึ่งคือเขาให้ความสำคัญกับเราเราก็โอเคเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเข้มมากๆ
อ่า
แสดงว่ากำไรเวลาเราใส่กำไรเขานี่เหมือนมีเขาอยู่ข้างๆตลอดเวลาไหมครับพี่
อะไรอ่ะเออ อีต้นคำถามมึงนี่อะไรเนี่ยเออเหมือนมีเขาอยู่ข้าง
อ๋อ คือเวลาใครใครให้อะไรคือพี่หนิงจะให้อะไรเป็นของขวัญเวลาหนูใส่หรืออะไรหนูก็นึกถึงคนที่ให้เสมอใครไม่ว่าใครที่ให้
ๆอ่า
หนูก็นึกถึงเสมอ
ก็คือจะบอกว่า เข้มเข้มสิงมุกอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะ อุ้ยก็ไม่ขนาดนั้นก็โอเคมองก็อันนี้เข้มให้จำได้
อ่า
ตัวไม่อยู่แต่สร้อยอยู่อย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ก็อยู่
กดดันไหมคะวันเกิดเข้มเราก็โอ้โหจัดไปอย่างนี้
เขามีทุกอย่างแล้วอะพี่
เอ้ย
หนูก็ไม่รู้จะให้อะไรเขาเหมือนกัน
ให้ใจดีไหมคะ
อ่ะแล้วลองบอก
โอ้โห ตรงนี้น่ากลัวมากเลย
เขาแบ่งฝั่งกันอีกแล้ว แบ่งฝั่งกันอีกแล้ว
อ่ะเข้มยังไม่มีแฟนไงลูกอ่ะ อ๋อหรือมี
ฮะ
ยังครับยัง
ไม่หมายถึงว่าคนชงนั่นแหละว่าให้อยากเป็นแฟนกันน่ะจะตอบ
อืม
ยังไงว่าเอ่ย
อยู่ในสถานะแบบนี้มันค่อนข้างที่โอเคมากๆแล้วครับเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องคาดหวังมากมายนอกจากสิ่งที่อยากจะมอบให้เขาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถ support เขาได้หรือรองรับอะไรบางอย่างที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราอะไรเงี้ยครับคอยช่วยเหลือคอย support กันอยู่แบบนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีแล้ว
มันเป็นมิตรภาพที่มากกว่าเพื่อนไหมคะ
มันเกินไปแล้วครับมันเหมือนแบบเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วอยู่กันเป็นพี่น้องอยู่เป็นครอบครัวทั้งครอบครัวพี่หนิงทุกอย่างเวลาเรามีงานมีปาร์ตี้หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่เราก็มักจะได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆแล้วมันสนิทใจมากกว่าที่จะมีสถานะอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างที่โอเคเลยแหละครับเวลาได้อยู่ด้วยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีคำนิยามพิเศษสำหรับสถานะของเราไหมครับ
ไม่มีเลยครับเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวมันสบายใจมากๆแหละครับณตอนนี้สบายใจมากๆเราคุยกันได้ทุกเรื่องละ สบายใจที่สุดแล้วครับ
ถือว่ารู้ใจกันไหมคะ
ในอารมณ์บางอย่างจะมักจะเข้าใจได้ว่าณตอนนี้มุกรู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง
เป็นอะไร
มันก็อยู่ด้วยกันมานานมันก็ค่อนข้างที่จะมองออกว่าณตอนนี้เราเล่นได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วมุกเองอะคะอยากจะเสิร์ฟยังไงคะ
ด้วยความที่มันเป็น feel ครอบครัวแล้วอะถ้าสมมติใครคนใดคนหนึ่งแบบ
มีคนมาจ
อยากจะมีคีนมาจีบอย่างเงี้ย
บ
สถานแบบความ
เราจะจะได้ไหม
สนิทความเป็นอะไรมันจะเปลี่ยนไปมันจะต้อง
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราก็ค่อนข้างที่จะยินดีกับทุกความสุขแล้วก็ความสำเร็จของทุกๆคนนี่แหละครับไม่ใช่แค่มุกก็พี่เปรี้ยวหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ในครอบครัวเราถ้าเกิดว่า อะไรที่ทำให้เขามีความสุขเราก็ยินดี
อ่า
ที่จะมีความสุขตามเขาไปด้วยอะไร
แต่ถ้าสมมติว่าสักวันหนึ่งใครคนใดคนหนึ่งมีแฟนแต่ความสัมพันธ์เราก็ยังคงสนิทกันอย่างนี้เหมือนเดิมไหมเราเคยคุยกันไหมว่าหรือว่าจะต้องเว้นระยะความสัมพันธ์กัน
มันก็ไม่ต้องคุยนะคะ
ผมว่าไม่หรอกครับ ไม่คือเรามันพร้อมที่ยินดีต่อกันมานานมากๆแล้วครับต่อให้ใครจะมี ความรักหรือว่ามีแฟนก่อนหรือไม่มีแฟนก่อนก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นครอบครัวที่เราสามารถ บางทีถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเราก็อาจจะขอคำปรึกษาจากมุกได้หรือถ้ามุกมีแฟนเขาก็อาจจะอยากได้มุมมองผู้ชายเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าเพื่อนคนอื่นๆที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันอยากจะได้ความคิดเห็นต่างๆที่มันแตกต่างก็เราก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้
ตั้งแต่คุยและสนิทกันมาเคยปรึกษากันเรื่องความรักมั้ยเนี่ย
ไม่ค่อยเลย ไม่ค่อยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาความรักจากตรงไหนไปปรึกษาเขา ก็เลยไม่มีเรื่องที่จะปรึกษาเรื่องความรัก
เคย
ไม่มีค่ะ มีแค่แบบเวลาเขาเครียดๆหรืออะไรเงี้ยก็แค่ถามว่าเป็นไรหรอช่วงนี้ดูแบบไม่ปกตินะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห่วงความรู้สึกเขาเวลาแบบ เขาดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปแล้วก็ถามเขาตลอดใช่ไหม
ใช่ ฝนตกนี่นอยแล้วนะ
หน่อย
นอยนอยไม่รู้นอยอะไรนักหนา
จริงเหรอ
ใช่
จริง
ผมเป็นคนที่เวลาฝนตกผมจะนอยมากๆ
เหมือนคนบ้าเลยค่ะ
แต่ว่าเรา
ซึม
มันยังไงอ่ะ
มันเหงาหรืออะไรยังไงเข้ม
ไม่รู้
มันมี moment นั้นไหม
ผมแพ้บรรยากาศที่มันแบบอึมแบบอย่างเงี้ยจะแพ้
ใช่
อากาศอย่างเงี้ยจะแพ้
ใช่เป็นคนที่อยู่ดีๆก็
อ้อง
แล้วเราก็จะเห็นเข้มบ่อย
ถามเข้มเข้มพูดอะไรปุ๊บก็จะไม่ตอบแล้วก็จะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงล่ะพายุเข้าอ่ะเราต้องยังไงล่ะอาทิตย์เนี้ย
สอง เลยนะ
พายุเข้าโอ้
อาทิตย์นี้พายุเข้าแล้วเราต้อง
น่าจะตายเลยเนี่ย
ไม่ก็โชคดีที่ช่วงนี้คุณตาคุณยายมาหาที่บ้านมาหาก็ เล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องช่วยฮิวเขายังไงเวลาเขาออกโรงเรียนด้วย
ไม่ได้หิวอะไรก็แซวเฉยๆว่าเออเข้มเป็นไรอ่ะมันใช่หรอช่วยแบบเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบอะไรมากมายแค่รู้สึกว่าเออเขาไม่ปกติ
อ่ะอย่าง 20 นี้แฟนมีตเดี่ยวของเข้มมุกเฮ้ย20 21 นี้ มุกดาจะมีโอกาสได้ไปจอยไหมฮะ
เซอร์ไพร
แฟนมีตเดี่ยว
อยากให้ไปไหม
ให้ชวนหรือเปล่า
ชวนหรือยังล่ะ
อยากไป
ชวนไหม
อยากไปไหม
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูคือจริงๆเราก็เกรงใจนะเราเกรงใจแล้วด้วย แฟนคลับ หรือว่าตัวที่เราวางแผนไว้เนี่ย วางแผนไว้เราก็ มันก็เป็นบ้านเข้มล้วนๆเลยอะไรเงี้ยที่เขาอยากให้จัดแต่ถ้าเกิดว่ามี แขกรับเชิญที่พอที่จะเซอร์ไพรส์ได้มันก็คงจะดีมาก
ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์กันด้วย
มุกดามีของขวัญอะไรให้เขาวันเกิดไหมอันนิดนึง
โอ้
ของขวัญวันเกิดที่21เนี้ยมีของขวัญอะไรให้เขาไหม
เดี๋ยวต้องหาก่อนค่ะว่าเขาอยากได้อะไร ตอนนี้คิดไม่ออก
อยากได้ที่กันฝนมั้ยกลัวฝน
ไม่เป็นไรเลยครับ เรื่องของขวัญแค่อยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วครับ ตรงนี้ก็โอเคแล้ว
โอเคครับปิดท้ายด้วยสวยงาม
ละครเข้ามาเลย
โอเค
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทีมละคร
ขอกล้องหน่อยขอกล้องนี้หน่อย ขอกล้องนี้หน่อยจ้า
เอาฝั่งนู้นก่อน
โอเคโอเคกล้องนี้นะหนึ่งสองร้อนเลย โอเคจ้า
แล้วก็ทางนี้นะจ๊ะ โอเคจ้า
อ่ะพี่ด้วยลูกแป๊บนึงนะ
หน้ามืดไปหน่อยนะ
ค่ะเอาสวยอ่ะนะคะอ่ะนะหนึ่งสองสาม พี่ขอแนวหน่อยขยับให้พี่นิดนึงนะลูกโอเค อ่ะนะจ๊ะหนึ่งสอง พี่หนึ่งนะอ่ะนะคะหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ
คู่กล้องนี้นะกล้องนี้นะ หนึ่งสองสามสวยหล่อค่ะหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งปึ๊บ
เรียกเขาก็เป็นแดงปะ
เข้มหน่อยนะ